บางที เรื่องยิ่งใหญ่ก็เริ่มจากใจเล็กๆของคนเพียงคนเดียว วันนี้ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้คุณฟัง เรื่องนี้ชื่อว่า สารจากอนาคต ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยมลพิษ ควันดำคลุ้งเต็มฟ้า ต้นไม้เหี่ยวเฉา คนเดินผ่านกันอย่างเร่งรีบและเหนื่อยล้า มีนักวิทยาศาสตร์หญิงคนหนึ่ง ชื่อซาร่า เธอทำงานวิจัยหาทางแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมมาหลายปี แต่ทุกครั้งที่เธอเสนองาน คนมักหัวเราะเบาๆ หรือถอนหายใจ แล้วบอกว่า จะเหนื่อยไปทำไม โลกมันแก้ไม่ได้หรอก ในใจลึกๆ ซาร่าเริ่มหมดไฟ เธอถามตัวเองบ่อยขึ้นทุกวัน ฉันจะสู้ต่อไปทำไม ในเมื่อไม่มีใครสนใจ จนคืนหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือบ้านเธอ สว่างไสวผิดปกติ อุกาบาตสีเขียวเรืองแสง เหมือนออโรรา ทะลุผ่านฟ้า ตกลงกลางสวนหลังบ้าน ซาร่าเดินออกไปหา ไม่รู้ว่าเพราะความอยากรู้ หรือเพราะหัวใจที่อยากได้อะไรสักอย่างมาจับไว้ไม่ให้ล้ม เธอเอื้อมมือไปแตะหินอุกาบาตนั้น ทันใดนั้นเอง เธอเห็นภาพ โลกอีกพันปีข้างหน้า ภาพของต้นไม้สูงใหญ่ ฟ้าใสสะอาด แม่น้ำสายใสที่เด็กๆเล่นน้ำกันอย่างร่าเริง ผู้คนเดินท่ามกลางธรรมชาติด้วยรอยยิ้ม โดยมีเทคโนโลยีสะอาดช่วยดูแลทุกอย่าง มันสวยงามจนเธอแทบร้องไห้ เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเธอ เป็นเสียงนุ่มลึกเหมือนมาจากมนุษย์ในอนาคต การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากคนคนเดียว ไม่ต้องรอให้คนอื่นเริ่มก่อน เรามีวันนี้ได้ เพราะใครบางคนในอดีตเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ หินอุกาบาตนั้นไม่ได้แค่ส่งภาพหรือความรู้มา มันส่งสูตรเทคโนโลยีสะอาดให้เธอ แต่สำคัญกว่านั้น มันส่งความหวังกลับมาให้หัวใจเธอที่ใกล้ดับ ซาร่าลืมความท้อแท้ในใจ เธอเปิดแลบอีกครั้ง ลองผิดลองถูกอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แต่เพราะเธอเชื่อว่าสิ่งที่เธอทำมันมีความหมายจริงๆ เธอเริ่มแบ่งปันความรู้เล็กๆ กับคนรอบข้าง คนไม่กี่คนเริ่มกลายเป็นเครือข่าย เครือข่ายเริ่มขยาย และการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ก็เริ่มขยับตัวอย่างเงียบๆ แต่มั่นคงและยั่งยืน วันหนึ่ง ซาร่านั่งมองเด็กนักเรียนรุ่นใหม่ที่กำลังปลูกต้นไม้ เสียงหัวเราะของเด็กๆลอยมาในลม เธอเข้าใจแล้วว่า จักรวาลไม่ได้แค่ส่งสูตรหรือเทคโนโลยีมาให้เธอวันนั้น มันส่งแรงบันดาลใจมาให้ในวันที่เธอกำลังจะล้มเลิก เพื่อให้เธอลุกขึ้นไปต่อ และกลายเป็นไฟดวงเล็กๆ ที่ต่อไฟให้คนอื่นได้อีกนับไม่ถ้วน ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงโลกอาจเริ่มจากมือของคนเพียงคนเดียว ถ้าเราทำด้วยใจจริงและไม่ยอมแพ้ แรงบันดาลใจและความช่วยเหลือจะมาหาเราในแบบที่เราคาดไม่ถึง ถ้าเรื่องนี้จุดประกายอะไรบางอย่างในใจคุณ ลองกดติดตามไว้ดูนะ เพราะเผื่อวันไหนที่หมดไฟ คุณอาจได้มาเจอเรื่องเล็กๆ ที่ช่วยจุดไฟให้คุณลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งก็ได้